สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้ากันเด้อมื้อนี้น้องสาวเอา แกงหน่อไม้ใส่เห็ดละโงกเห็นบ่ แซ่บๆถ้วยใหญ่ๆเอามาสู่กิน วี ข้าวเหนียวพร้อม ข้าวเหนียว แอบบักไงเลยนะครับ ติดบักไงเลย โอ้ยกินเบิดนี้ก็คักแล้ว มาเด้อมาเด้อหลายจัง เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเช้าข้าวเช้าน้องสาว เอาแกงหน่อไม้ มาสู่ฝากมามาฝากมาสู้กันมาซุ่มกัน มาเด้อมาเด้อเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยเด้อมากินข้าวนำกันเด้อครับ แกงฮ้อนๆเลยเนี่ยอู้ย แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้มาเด้อมาเด้อเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกคนเลยเด้อ น้องสาวมาเยือนน้องสาวเอาแกงหน่อไม้มาฝากพี่ชาย โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ ขอให้ค้าขายร่ำรวยมีความสุขหลายๆ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันครับ สวัสดีครับ